เอาค่ะพี่น้องมาพบพ้อกันอีกแล้วตอนสายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อค่ะพี่น้องเป็นครึ้มครึ้มเดี๋ยวก็มีฝนปล่อยๆค่ะมา อ่ะดูแลสุขภาพเด็กเล็กด้วยค่ะพี่น้องเด้อคนเฒ่าคนแก่ อ่ะ มื้อนี้แม่ครัวสิพาไปตามไผบาทเนี่ย แตกพี่น้องเลขวิ่งแตก หลักหน่วยหลักร้อย จับคู่ศูนย์สามเข่าตรงๆไผนออ่าหลายๆคนสิจ้องมองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนพิษณุโลกค่ะพี่น้องแตกคักแตกแน่ โอ้ย เพิ่นละว่ามือนั่นเพิ่นหลงเพิ่นลืมเพิ่นละว่าเพิ่นเอา สุดสามตัวมาให้แม่ครัวอัน ศูนย์ อหย่างก็สามศูนย์ห้าเพิ่นว่าเพิ่นว่ามันแม่ครัวได้สุดสามศูนย์ห้าของเพิ่นเพิ่นหลงโอ้ยบัดเพิ่นเลยโทรมาคำคำโอ้ยแม่ครัวให้ผิดสั่นเพิ่นว่า <laughs> เอาเข้าไปคุยกันในสายกับเซียนพิษโลกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รับสายไหมเนาะ ออกมาขายบักแตงละบ่เนาะ
ครับ
ฮัลโหลค่ะหวัดดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ย เราพอเอามาลงช่องก็หลุดอีกแล้วเอาวันนี้จะเอาละให้มันหลุดไปสู้จนถึงที่สุดนะพี่นะ
เอ้าก็มันก็มีเข้ามีหลุดก็มันเข้ามาตั้งสามงวด
ใช่ ใช่ก็ว่าอยู่ มันก็มีเข้ามีหลุด
มันก็ต้อง
ค่ะแต่วันนี้แม่ครัวขอขอรัฐบาลไทยก่อนเด้อพี่คลิปนี้น่ะ
เอ้านี่ ลงคลิปไปยังเนี่ย
ลงแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ในคลิปเลยค่ะตอนนี้อยู่ในคลิปแล้วค่ะ
ลงคลิปแล้วเอา เอารัฐบาลไทยก่อนใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวคลิปสองเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายๆเดี๋ยวแม่ครัวจะลงคลิปลาวให้ เอฟ ซี ค่ะ เอางวดที่ผ่านมา เซียนพิษณุโลกแตกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างแตกเทิงสามเทิงหาพี่น้องมาลักลอยมาลักหน่วยจับคู่มีตัวใดมีหนึ่งสามศูนย์สามศูนย์ห้าหนึ่งห้า สามห้าสี่ห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อแตกศูนย์สามเข้าตรงๆที่บนเด้อค่ะพี่น้องใครแม่นจับเอาสามตัวถือเบื้องห้าศูนย์สาม เสียดายเซียนพิษณุโลก อ่าบ่ได้ลงสุดสามตัวให้เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
มันเอาไปไม่หมดอ่ะมัน ศูนย์สาย สี่ไอ
สามศูนย์ห้า
อะไรนะ สาม ใช่สามศูนย์ห้ามีไหม
มันไม่มีแม่ครัวมาดูอยู่มันไม่มี
โอ้โหน่าเสียดายมาก
เออมีมีสามหนึ่งห้าห้าหนึ่งสี่สามห้าสี่สองเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าพี่ไม่มีสามศูนย์ห้า
โอ้โหมันอยู่นี่อ่ะ
<laughs>
ก็กลัวมันเยอะเกินเนาะ
เออใช่ ไม่น่าล่ะพอพอหวยออกพี่โทรมาหาแม่ครัวเนาะ เออพอแม่ครัวมาสรุปเอ้าเซียนพิษณุโลกบอกว่าอ่าชุดโต๊ดแตกอยู่ไหนเนาะพอดีค่ำๆพี่ก็เลยโทรมา
โอ้โห งวดนี้
<laughs> วิ่งบนล่างเหมือนเดิมนะพี่
แยกบนแยกล่างวันนี้
เอาแยกเลยเหรอ อ่าวิ่งวิ่งตัวไหนก่อนวิ่งล่างหรือว่าวิ่งบน
ครับ วิ่งบนก่อนก็ได้
อ่าโอเควิ่งบน
ห้ากับเก้า
วิ่งบนห้า เก้า ค่ะ โอเคค่ะ
ห้าเก้า
จับคู่มีห้าเก้า
ครับ
ค่ะ
สามเก้าสี่เก้า
สามเก้า สี่เก้า ค่ะ
สามห้าสี่ห้า
สามห้า สี่ห้า
ห้าสี่ห้า
ค่ะ
สามตัวนี่ สี่หาง
ค่ะ
หมดเลยฮะ
อ่ารอบอ่า
วันนี้ให้หมด
อ่ารอบนี้จัดหมดเลย
ไม่ ครับเพราะงวดนี้จับ เอาสูตรเดียว
ค่ะ
สองสูตรแต่อีกสูตรนึงมันก็ได้หางเดียว
ค่ะ
แต่มันจะกลับตัวกันนะ
ค่ะ
สามตัวนี่ ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้าค่ะ
สี่สามไอ้ห้า ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้าค่ะ
แต่มันก็ตัวเดียวกันมันกลับตัวกันเฉยๆห้าเก้าสาม
ห้า เก้าสามค่ะ
แล้วก็อีกสูตรหนึ่งได้หางเดียว
ค่ะ
หนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์ค่ะ โอเคค่ะ
ครับสามตัวหมดแล้ว
อ่าสองตัวสามตัว จะเน้นหนักตัวไหนที่พี่
เน้นก็จะมี ตัวที่ไม่ชอบเนาะ
ค่ะ
ตัวที่ไม่ชอบ ห้า สามเก้า
ห้าสามเก้า ค่ะ
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า ค่ะ
สองงวดที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ หลักห้ามันมันอยู่หลักสิบผมไม่ได้ย้าย
ค่ะ
มันก็เลยจะโดนโต๊ดมาสองงวดซ้อนเลย
ค่ะ
งวดนี้มันก็ มันก็ทำได้ออกมา ห้าหลักหน่วยกับที่นี้งวดนี้ผมย้าย ย้ายมาเป็นหลักร้อย
ค่ะ
ย้ายมาเข้าหลักร้อยงวดนี้ถูกตรงเลยนะ
สรุปแล้วสองตัวนี่ สองตัวพี่ต้องเน้นหนักที่สาม สามเก้ากับสี่เก้าใช่ไหม
ใช่สามเก้าสี่เก้า
ค่ะ เพราะว่าพี่ชอบอ่าที่สามตัว อ่า สามเก้ากับสี่เก้า ค่ะ
สองตัวนี่มีอยู่ห้าหาง
ค่ะ มีห้าหางค่ะ
ครับ
ชุดอ่าสุดล่างมีมีเยอะไหมพี่ลงในคลิปเดียวกันได้ไหม หรือว่ายังไง
ได้
โอเค งั้นวิ่งล่างมาเลย
วิ่งล่างสองเม็ดเดียว
วิ่งล่าง สองตัวเดียว โอเคค่ะ
หนึ่งสอง
จับคู่มีหนึ่งสอง มีกี่หางพี่
สามสอง
มีกี่หาง
มีอยู่ห้าหาง
โอเค มีหนึ่งสอง หนึ่งสองแล้วอะไรพี่
หนึ่งสอง สามสอง
สามสองค่ะ
สี่สองห้าสอง
สี่สอง ห้าสองนี่แหละนี่แหละตัวที่จะ
สองสอง
นี่แหละตัวที่จะ ถูกใจแม่ครัวที่สุดเลย
สองสอง
อ่าสองสองค่ะ
ก็ชอบส่วนตัวก็หนึ่งสอง
ชอบส่วนตัวคือหนึ่งสองเนาะ
หนึ่งสองกับ สามสอง
โอ้ยคือคือบเรียกคือแม่ครัวแน่นอ
<laughs>
<laughs> แม่ครัวไปชอบห้าสองกับสี่สองค่ะพี่
ฮะ
แม่ครัวไปชอบที่สี่สองกับห้าสอง
อันนี้แสดงว่า ชนกันหรือไง
ใช่สูตรล่างชนกันที่สองสี่ห้าของแม่ครัว
โอ้ ก็ งวดที่แล้วอ่ะงวดที่แล้วมันก็เข้านะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ จับ คู่ ทำไว้ดูเฉยๆแต่ก็ไม่ได้ซื้อหรอก
อ๋อคือทำไว้ดูแล้วมันเดิน
เออ ใช่มันก็มาแปดเก้า
ค่ะ
งวดนี้มันได้สอง
อืม ค่ะ อ๋อสรุปแล้วสูตรที่เดินพี่เอามาลงเลยรอบนี้เนาะ
ใช่
อ่าโอเคงั้นตอนบ่ายๆเดี๋ยวแม่ครัวโทรหาจะลงคลิปอ่า อะไรหวยลาวเนาะพี่เนาะ
ครับได้ครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากค่ะพี่ที่ให้แนวทางแม่ครัว
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เอาค่ะพี่น้องเซียนพิษณุโลกรอบที่ผ่านมาแตกบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แตกบนเพิ่นให้เพิ่นให้คลิปเดียวบนล่าง กะเข้าที่บนศูนย์สามเลขวิ่งสามกับหากะเข้าลักลอยลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ เอาศูนย์สามแตกบนงวดที่ผ่านมาเอารอบนี้เป็นตัวไรเอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ อ่านี่คืองวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมา อ่ะรอบนี้เป็นงวดวันที่สิบหกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งบน บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อค่ะพี่น้อง วิ่งบน ห้ากับเก้าจับคู่มีตัวใดมีหาเก้าสามเก้าสี่เก้าสามหาสี่หา หาหางหาชุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ส่วนชุดสามตัวมีตัวใดห้าสามเก้าห้าสี่เก้าห้าเก้าสามหนึ่งเก้าศูนย์เอาจัดไปเน้นนักที่สามเก้ากับสี่เก้าเลขสองตัวเลขสามตัวเน้นนักที่ห้าสามเก้า ห้าสี่เก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอไว้ เอาส่วนล่างวิ่งสองเม็ดเดียวจับคู่มีหนึ่งสองสามสองสี่สองห้าสองหลักอะสองสอง ส่วนเน้นหนักของส่วนตัวของเซียนพิษณุโลกคือหนึ่งสองกับสามสองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณา เซียนพิษณุโลกจะแตกต่องวดหรือไม่ตามไปดูวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีเด้อ